โอ้โห มาละคุณผู้ชม วันนี้เรามาไลฟ์กันแบบ รวดเร็วนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS ATIV HEV นะครับ ตอนนี้ก็ประกาศราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จริง ๆ แล้วดูรายละเอียดจาก จากที่ คลิป อ่าพรีวิวที่เราพาไปดูกันนะครับ อ่าในในวันนี้เราเราไลฟ์ผ่านทาง YouTube นะครับ ดังนั้นเราอาจจะ ใช้คำว่าให้คุณผู้ชมได้เห็นกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ตรงด้านหน้าของผมนี้นี่คือตัว จี อาร์ Sport นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว พรีเมียมนะครับ ตัวพรีเมียมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของกลุ่มไฮบริดนะครับ แล้วกันในคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่ชุดแต่ง ตัว Carismo นะครับ ซึ่งตัว Carismo เนี่ยเห็นว่าราคาพิเศษช่วงแนะนำเนี่ยชุดแต่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หน้าตาจริงๆแล้วก็จะเหมือนกับ เอ ที ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ เนี่ย แต่ว่าพอใส่ชุดแต่งก็จะดูสปอร์ตขึ้นมาหน่อยนะครับ ซึ่ง ถ้าสังเกต จุดสังเกตว่าคันไหนเป็นไฮบริดคันไหนไม่เป็นไฮบริดนะครับ ถ้าเป็นหน้าตาปกติเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ตัวกระจังหน้านะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย จะเป็นสีเทา เป็นสีเทาเงานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ท็อปสุดของเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร จะเป็นสีดำเงา นะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อ สิบหก นิ้ว ลายจะคนละลายกับตัว หนึ่งจุดสอง ลิตร นี่ ลายคนละแบบนะ อันนี้ติดตั้งชุดแต่งชื่อว่า Carismo นะครับ อันนี้เป็น Carismo Drift นะ สปอยเลอร์ก็จะดูมีความแบบว่า เฟี้ยวๆหน่อยนะครับ มีรุ่น จี อาร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน แต่ตอนนี้คือเราก็พาไปดูแบบแตะๆพอประมาณ นี่ แล้วก็มีป้าย เอช อี วี ตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ย คลิปผมที่ที่ที่นำเสนอไปนะครับ ก็ให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีบางอย่างที่ผมอาจจะพูดลึกขึ้นนะครับ ทั้งในเรื่องของส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ทั้งในเรื่องของเชิงเทคนิค ซึ่งอาจจะพูดได้ประมาณนึง แต่ว่าก็คงจะยังยังไม่ได้ไปแตะอะไร มีคนบอกว่าอ่าข้างในยังมีกิจกรรมอยู่ใช่ไหมครับ น้องจะมาหรือเปล่าครับ ถ้าน้องมาก็จริงๆมาได้นะครับ แต่ถ้ามาไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ดูไลฟ์ ผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ ของไม่ว่าจะทาง Toyota ก็ได้หรือแม้กระทั่งของสื่อที่นำเสนอนะครับ หรือรองาน Big Motor Sale วันพรุ่งนี้ก็ได้ งาน Big Motor Sale น่าจะสะดวกกว่านะครับ อ๋อ อยู่ไกลหน่อย ก็ไป Big Motor Sale น่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่า Big Motor Sale จะได้เจอหลากหลายแบรนด์นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเรามาจากที่ Toyota นะครับ นี่นี่คือตัว จี อาร์ Sport นะ ราคาบอกไปแล้วนะครับ ตัวที่เป็นตัวพรีเมียมเนี่ย ราคาถ้าเป็นราคาปกติเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปสุดจะเป็น อ่า จี อาร์ Sport เนี่ย ก็คือคันสีแดงเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ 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 Toyota เขาก็ประกาศราคาพิเศษนะครับ จนถึงสิ้นปีนะ ก็ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อย่างตัว จี อาร์ Sport จะราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวพรีเมียมจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะพูดถึงราคานะ ราคาหลายคนบอกว่า โห ทำไมดูทะลุ เจ็ดแสน อย่างนั้นอย่างนี้ คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าตัว หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ย ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดอยู่นะครับ ราคาเนี่ย โอ้ เมื่อ เมื่อเช้านี้ผมคีย์ราคาใน ในแคปชั่นไปก็สตาร์ทกันอยู่ ห้าสี่เก้า นะครับ มี ห้าสี่เก้า ห้าเก้าเก้า หกสี่เก้า แล้วก็ หกเก้าเก้า ซึ่งช่วงราคาเนี้ยถือว่าเป็นช่วงราคาที่ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตลาดอยู่พอสมควร ลูกค้าต่างจังหวัดก็ชื่นชอบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตัวท็อปก็เล่นตัว เอ่อ สมาร์ท เอย สปอร์ต เอย ก็พอได้นะครับผม หรือแม้กระทั่งตัวพรีเมียมก็ให้ของที่ครบครันอยู่เหมือนกัน ทีเนี้ยการที่ ATIV เอช อี วี เปิดตัวมาอีก สอง รุ่น ถ้าจะมาเพิ่ม เรียกว่าถ้าจะเพิ่มในส่วนที่เป็นราคาเนี่ย หรือแม้กระทั่งเรื่องของการวางโครงสร้างราคาเนี่ย จะให้ถูกลงก็ไม่ได้ อ่า แพงไปก็ไม่ดีนะครับ ราคาก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ แต่เชื่อว่าใน หนึ่ง ปีหลังจากนี้เราจะได้รู้ อ่า หลัง หนึ่ง ปีหลังจากเนี้ย ตลาดมันก็จะเปลี่ยนละ ก็คงจะต้องรอดูว่าใน สี่ รุ่นย่อยที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ย จะทำอย่างไรต่อไป นี่คือ นี่คือในมุมมองของผมนะ เพราะว่าทาง Toyota เองก็พูดชัดเจนนะครับว่า หนึ่ง สี่ รุ่นเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร ยังคงมีเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือไฮบริดอีก สอง รุ่นรวมเป็น หก รุ่นย่อย ดังนั้น ในแง่ของ Production หรือการผลิต หรือการตอบรับกับตลาดเนี่ยก็ต้องว่ากันนะครับ ก็ต้องว่ากันใน หนึ่ง ปีหลังจากนี้ หนึ่ง ปี Toyota ตั้งเป้าไว้ครับ สองหมื่น คันสำหรับ ATIV นะ อันนี้อาจจะรวมไปถึงตัว เอช อี วี ด้วยนะครับ อาจจะรวมไปถึงตัว เอช อี วี ด้วยนะ เพราะว่า portion ตอนเนี้ย Toyota ก็คงยังมองในตัวที่เป็น หนึ่งจุดสอง เบนซินอยู่ ซึ่งเป็นตลาดหลักนะครับ นี่ ตัว แฮชแบ็ก ยังมีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แฮชแบ็ก ยังจำหน่ายปกติอยู่ครับ ส่วนตัวใหม่ตอนนี้ อ่า ต้องรอ ต้องรอจริงๆ นี่ จี อาร์ Sport นะ ก็สวย เอาจริงนะ ผมเป็นเจ้าของรถยนต์ Toyota ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็ยังแบบ อืม ลุ้นๆอยู่ รู้สึกหวั่นไหวนะครับ เห็นรถแล้วรู้สึกหวั่นไหวนะ อ่ะ ตัวนี้ก็
เออยังมีอีก
ตรงตัวด้านหน้านี้ก็จะเป็นตัว ไอ ซี อี ตัวนี้จะเป็นตัว ไอ ซี อี นะครับ ก็คือตัวเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร แต่ว่าชุดแต่งเขาจะเป็น จี อาร์ Part นะครับ เนี่ยเนี่ยให้ดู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 ชุดแต่ง
โอ้
นี่
โอ้เดี๋ยวโดนชนเดี๋ยวโดน
ส่วนอันนี้คือรุ่นพรีเมียมที่ไม่มีชุดแต่งนะครับ นี่
อ่าฮะ
ตัวพรีเมียม
อ่า
นี่ตอนนี้คือเรากำลังถ่าย นู่นครับพรีเซนเตอร์ เราอยู่หลังพรีเซนเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือตัวพรีเมียม นี่คือหน้าตาพรีเมียมตัวปกตินะ สีเทา ซึ่งจริงๆสีเทาเฉดเดียวกับตัว หนึ่งจุดสอง เบนซิน ซึ่งเป็นสีเดียวกับตอนที่เปิดตัวแรกๆเลย นี่ เอาล่ะ นะครับ แล้วก็มีประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือตัว จี อาร์ Part นะครับ สามารถที่จะ สั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ
เออ
นี่
ทุกคนถ่ายกรอบ
เราก็เดินผ่านไป เราก็พาไปดู จริงๆตัวรถเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ล้วงแค่แกะเกาอะไรนะครับ เพราะว่าเรามีคลิปที่พาไปดูตัวรถเรียบร้อยแล้ว นี่ ดูกันสักหน่อย นี่คือภายในห้องโดยสารนะ อันนี้คือภายในนะครับของตัว ATIV เอช อี วี นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากที่ จำหน่ายในท้องตลาด แต่ว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ที่เห็นได้ชัดก็คือจอจอใหญ่ขึ้นนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ มี Wireless Charge มาให้ นี่ อยู่ตรงนี้ ยกมาจากตัว Yaris Cross นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยยังคงปรับด้วยสี่ทิศทางเหมือนเดิม จุดที่มันจะต่างอย่างหนึ่งก็คือตัวเบาะ ตัวนี้มันจะเป็นสีเทา อันนี้เป็นสีเงิน คือมันจะตัดสลับกันนะครับ ดำเงินจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ายังมีมาให้ กล้องรอบคันเขายังมีมาให้อยู่นะ นี่ นี่คือกล้องรอบคัน นี่ ส่วนเบาะหลังก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เบาะหลังยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ปรับอะไรแต่อย่างใดนะ อ่ะ นี่ ในเรื่องของความประหยัดก็ ยี่สิบเก้า โลลิตรนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็น จี อาร์ Sport จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โลลิตรนะครับ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้ลองขับนะครับสำหรับ Yaris ATIV Hybrid หรือ ATIV เอช อี วี นะครับ นี่ โอ้โห สีแดง สีแดงสวยเลย เดี๋ยวตารางผ่อนเดี๋ยวคงจะมีตามมาแน่นอนนะครับ ตอนนี้โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศเขาก็เริ่มที่จะรับรถกันละ ทาง dealer ก็เริ่มทยอยส่งรถนะครับผม ก็คือ สตาร์ทที่โรงงานเนี่ยตอนนี้ก็ทยอยทยอยส่งรถลงโชว์รูมละนะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปดูแบบหลากหลายรุ่นนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ที่ไบเทคบางนานะครับ ก็จะมี รถ ATIV เอช อี วี จัดแสดงด้วยนะครับ ก็รอกันนะครับ นี่ อ่ะ ชาแวบ ชาแวบไปดูพรีเซนเตอร์ซะหน่อย โหเดี๋ยวพรีเซนเตอร์คนเยอะมาก ส่วนอันนี้ ATIV ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วน บี โอ เอ็กซ์ นะครับ ที่หลายคนถามถึง ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ประกาศราคาเป็นคาดการณ์อยู่นะ ตัว Single Motor นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคาคาดการณ์นะครับ ส่วน ตัว All Wheel Drive จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ ประกาศราคาเป็นทางการเดือนตุลาคม แล้วก็ส่งมอบในเดือนพฤศจิกายน แต่ใครที่สนใจจะจองสิทธิ์ก่อน ก็จะมีส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยอัตราพิเศษด้วย ดังนั้นใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าก็มาดูกันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะดูกันประมาณนี้ สำหรับไลฟ์ ของ Carsideteam ในวันนี้นะครับ เราพามาดู ตัว ATIV เอช อี วี กันนะ สวัสดีครับ โอเค นี่ มุมนี้มันเหมือน จี อาร์ Yaris เว้ย <laughs> ถ้าปิดไฟหน้านะ คือใช่เลย ทรงกันชนหน้าคือใช่เลยจริงๆ อันนี้เก่งจริงๆนะ ทีมทีมดีไซน์คือออกแบบได้เก่งมากๆ อยากได้ทรงแบบ จี อาร์ Sport แต่ว่าต้องอยู่ใน pattern กันชนที่อยู่ในลักษณะแบบชุดเดิมอยู่ โอ้ ได้ ประมาณนี้ เอาละครับ อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับ Yaris ATIV เอช อี วี นะ คลิป เราพาชมรอบคันมีมาแล้ว พาดูชุดแต่งออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นสามารถไปดูกันได้นะครับสำหรับ ATIV เอช อี วี ที่ Carsideteam นำเสนอนะครับ ทุกช่องทางนะครับ บ้านตอตอบ้านอจบ้านแดง บ้านน้ำเงิน มีหมดนะครับ ก็สามารถ ไปดูกันได้นะครับ เอาล่ะ ของผมน่าจะขอไลฟ์สั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ รถ Test Drive ลงเมื่อไหร่ครับ น่าจะราวๆต้นเดือนกันยาครับ ราวๆต้นเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ นี่ โอเค โอเค นี่แหละครับ ก่อนจากกันครับ อันนี้ไลฟ์อยู่นะครับ ผมถามนิดนึงครับ
ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับแสดงว่า
ใช่ครับ อย่าพูด
โอเค
<laughs> เดี๋ยวแบนนะ เดี๋ยวโดนแบนนะ
ครับว่าไงครับ
ถ้าอยู่ในมือพี่ตี้ไม่พังใช่ไหมครับ
ไม่น่านะโตโยต้าก็ทน
อ
เอื อ
ม
โตโยต้าก็ทนมือทนตีนผมได้ของก็ดี
จะเชื่อ
เชื่อที่ดิ
<laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสำหรับไลฟ์ไปดูคลิปรายละเอียดเต็มๆได้นะครับ ที่ ช่องทางต่างๆของ Carsideteam นะครับ คลิปยาวพาไปดูรายละเอียดต่างๆละ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ